สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ตสุขูสุคนสบายดีเอฟซีทุกท่านที่เข้ามาติดตามซองบัพพุมาพี่น้องวันนี้เอามาให้มาน่าเอามาซื้อเข้าพี่น้องนั่อยู่บ้านบึงวิได้เนี่คเป็นบรรยากาศตอนเทงเทงพี่น้องกับมาหากินชมกินแซวก่อนยังไปหาต๊กเบ็ดไปหาตึกเบ็ดเอาปลานะมากินชมกันพี่น้องเพราะว่าว่าเขาสมป้าจะจอยอยู่เดี๋ยวนี้ ส้มกับส้มมะขามได้พี่น้องอ่ะ <c oughs> โอ้นับมือนับมีแจงและกลองกันนี <c> ่ <oughs> พี่น้องนี่อออืืืฮืม เอาไปกินอยูก่กลางหน้าหละมันยังแซบมึงก็ปักซัง,งัยเอามาขามก่อนกองกะเยอะหมูหนี่ละพี่น้องเลยน้ำมือน้ำบ,บีแจงแล้วเนาะกองกะจะเป็นท้อแล้วนะเนี่ยมาขามกะมีแต่พักเป็นตา แซ่ปะจะแซ่ทั้งหมดได้พอไปจะแช่ก็คือมีแต่พักตึงๆวันนั้นเสียซะมีท่าขึ้นเท่านี้ยมีท่าขึ้นเท่าเมย์เอาแบบนี้เลยขาบนวันละเนาะกองอยู่พี่น้องไอ้เนี้ยบ๊ยลายเสื่อหลุดบ๊ยเอาไปเอามาไปแต่นายแค่ไ้นเลยอ่าอ้า ตามได้ามมี่พี่น้องเลยเฮ็ดตามผู้เจ้ามีแหละว่าจะซื้อโทรศัพท์น้อยไหมผัดเงินได้มาผัดซื้อเข้าสะท้องนี่กะยังมีกุมแล้วเงินนี่ยังไม่ได้จะกีดจบอนนี้นะนี่กวะว่าไปปรามาณกะได้เข้านี่กะใครแน่แล้วนะได้เขากินสะท้องนี่กะ สามซึ่งก้อนไว้ตำลังจะได้เ,หเหสียจะได้เรอแล้วเพราะว่าพ่อเจ้ากะอยู่โทรศัพท์นี่เลยอันนี้เลยมันมีนี่ล่ะจ้ะย่าเสซ่ไปวันนี้พี่น้องไปกินน้ำเดียวไปกินน้ำบ่าประมาณอยู่แต่ต้องให้ตรงหนบ่ได้อพี่น้องบ้านเนี้ามาๆบรรยากาศยามแลงๆพวกน่ะบิ่งเขากะตัวเลืองกัวเลืองตัวเขียวกะเขียวพี่น้องเอ้ย กินซ่อมไปพร้อมตกเบ็ดไปพร้อมฟาต่อหาในเสื้อได้แบบนี้เด็กพี่น้องเลยโอ้ยกองมีแจงพืชอุกอยู่ได้พี่น้องไว้นึ่งมาหายยันพ่อแม่พี่น้องพไว้ลายหูลายตาน้าหาเนี่ยเลิศมันนี่มีละกะเป็นกำลังใจเขาบ่าวพ่อมาเนี่ยเด้อพี่น้องมาเอาอีกก่อนเป็นกำลังใจสามบ่าวพ่มาได้พี่ละพูละพี่น้องเอ้ย บีได้กะเอาหน่วยนี้ไปก้อนเฮ็ดตามผู้เจ้ามีตามผู้เจ้าได้เฮ็ดวัแล้วกะง่ายกว่ากระโตผู้เจ้าหลายมันก็น,นักกะแบะบีไหวดิตี้ผู้เจ้ามีชําเลิศอาชั้มน,นั้นนะบีคือง่ายไฟสูงกว่านะตัวนี้ยังไม่ได้ตึงพี่น้องอ้อยกกนี่ได้บ้า มันเป็น,นเออนื้อเลอะเดี๋ยวนี้ฮะเพราะว่ามันชมปะตั้งแต่ดโดล้วได้แต่หึงระได้มันนี่ก็เลยว่าสิเมียนใชซะออกมาละปะคือสิพ่ออยู่แล้วว่าบาทนี่ไปมานี่ก็เห็นหอยคมพี่น้องหอยจูบนะปะ้าตัวกอกับพูนอยู่โลดโอ้โหลายห้อมกลายเขาเจอช่วงนี้ลีโนมันมาดินน้ำไหลพี่น้องเลยอือหือ ายชมนี้ดีเนาะมาแล้วก็ไปมีท่าไปหางมเฮย,ย,ย่าเลยงามนี่นะมาแล้วก็ฮุบเอาโลดแล้วถ้าฮุบเฮย่าท่าไปหางมเฮปิงจับ,ลเ,บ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 เลยเด้อเฮย่ามันขั้นกระตนขั้นกระโตเลยเด้องามนี่นะไปหาเอาแถวน้ำไหลแล้วนี่มาตกปลามาคิดปลายอยู่นี่ได้พี่น้องเยปลานี่แหละพักสั่แง่อันนี้กะ ไปกินก็นมาขามก่อนเมึงเนี่นี่กับพี่น้องบอ้าตัวหอยเนาะมีทั้งหอยกงอือหือหลายลีนอไปไปไปกินชมก่อนพี่น้องกินชมตบคิดปลาก่อนมาโอ้หันแห่วเดีเนาะขากองก็ได้เอามาไม่มีมขากอง เอาว่าพื้นไม้โซฟี่เดื่อืดไม้เซลฟี่เนาะโอ้ไม้โซฟี่แล้วปะว้าวกระบ,บีอถืออีบัตน,นี่ก็ได้กินแบบนี้เลยมาพี่น้องกินช่อมะขามเนี่ยพี่น้อง 嗯嗯嗯。Mm hmm. ย่างมาเอาเบ็ดพี่น้องนี่เบ็ดเบาพุงเพื่อนได้ยืมมาแกว้งน้ำเบิงนะมันละมานบ่กินส้มกำลังแซ่บไปแซ่บอีก่อนไปแซ่บน้ำเดียวพี่น้องโอ้ยผักสะแงะผักสะแงะเอาก่อนเอาก่อนสดๆผักสะแงะก็สบาย ม,มาอันมนี้พี่น้องส้มน้ำเดียวแซ่บๆเลยจาบ้านนี่ตาแดดไปสักงน้อยพักสังแงะกะวันนี้ก็มากระตับนี่พักสังแงะ ທໍຈັມສືາດໜຶ່ safe pinong ชมลงไปคนเข้ากินยูโฮมกูมันสิดา xẹp xẹp nằm căn phía nọng <laughs> กินอิ่มรับรองโดดน้ำน้ำผ่านก็เค,อ,คอหนึ่งแบบนี้และ ทำใจก่อนมานึงหน้าแดงสดบาดนี้ แซ่บขนาดพี่น้องเลยพี่ลึกพี่โลความแซ่บสะหึงแล้วไปด้กิน โอ้โหเขี่ยเ่น้องไอ้แ่บขนาดนี้ Oh. bực bà con bà này mà đã uhm. uhm. đây bỏ lo bưng phải không ơi thử bữa đấy kinh hay này quá บอกินตกปลากะไม่ได้สิมั้งนะคือว้าแหลยเนื้อมันตัวเนื้อก็โดกบตัวใหญ่ก็โดมันมีลมปะมันเบิ่งเยอะอุปกรณ์กะไม่ได้จักโตพี่น้องเอ้มามัดเข้าก่อนพี่บ้านนี้ก็ได้กะสซีท้ายเอาไปจากกานมัดเข้าตอนแรกๆเฮ้ยพ่อแม่พี่น้องเพิ่นได้เบิ่งน้าเดียวเนาะแดดละฮ้อนสำเลทบ่าวผมมาละเมยสำเลทกับเมย์สุดเมยแล้วเนาะเฮ็ดเวกันมีเมยเฮ็ดเวโอ้ยเขาเฮ็ดมันมือมันคืนเลย โอ้ยวอกับบีคืดอ่ะบัดน,นี้กะมัดเข้าก่อนพี่น้องนะเกลียวเกลียวตั้งแต่วันนี้นาะนี่กะน,นี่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 น,นี่มันจะกาดลมผัดเย็นโจยโจย,โจยอยู่ไหนอยู่ในห่มนะขันอยู่นอกจักนั่นเลยยังไม่ได้มีคำว,ว่องกะมันเล่นเสียงเพลงไว้นั่มแล้พี่น้องเลยบางเธอกะไม่ได้ถ่ายพประมาพี่น้องไม่ได้เบิรงตลอดแล้วนะเพราะว่าเอามปนเล่นมันะมันเล่น,นเ,ลเสียงเพลงไปก่อน นี่นี่ก็มืออื่นนี่ว่าสิปั่นนี่ได้เอากระพุ้ยปั่นกะจักแนวเลอร์แหละกะมืออื่นเป็นว่าเยอะปั่นเขากะถ้าลุ้นติดตามครับชมน้ำเดียวพี่น้องเอ้ยแบบเลออันปั่นกระพุ้ยนะเพราะว่าคอยกะบิเคยเห็นจักเตอร์บิเคยปั่นจักเตอร์นะกะเคยเห็นยี่เราเคยเห็นใช่ไหมบิเคยปั่นจักเตอปั่นกระพุ้ยมื่อเราเป็นแนวเลอกะถ้าติดตามครับชม นำเบาผมาในคลิมนาเด้อพี่น้อง